ฝันเมื่อคืนเองครับ
ฟันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนเองครับเมื่อคืนก่อนที่จะมานี่ก็เห็นหลวงปู่นี่นะ
อืม
ค่ะ
ก็คุยกับเนี่ยนะว่าจะมากระท่อมสูงเนี่ยนะ
ครับ
กะว่าจะมากราบไหว้หลวงปู่เนี่ยนะก็เลยนิมิตไปฝันว่าหลวงปู่อยากจะอ่าได้หนังว่าเอออยู่นั่งจะชายออยลาเดอร์อ่ากินเอามือเนี่ยซอกเอเวียลล่มเวียลสมอกกินเอามือเจริญเนี่ยอะไรเงี้ยจ้องมือนั่ง
ใช้พี่สุ ใช้พี่สุทนดูบ้างพี่สุทนอยากดูเหมือนกันเนาะ
อ่านั่นนะอยากดูหนังว่าเนี่ย ก็เลยบอกว่าโอ้ยลูกเอาต้องปรับเออเราเลขจนเจริญว่าแต่บ้านน่ะต้องถูกเลขเยอะๆถึงจะได้หนังมันแพงว่านี่
จ้ะ จ้ะ
บอกท่าน
มันไม่ใช่ถูกๆเนาะ
ครับ
อ่านั่นน่ะ
หลัก
อันนี้ท่านเขียนให้
ท่าน
หมื่น
เลยอาจารย์วงกลม
ครับเขียนให้อย่างนี้แหละครับ เขียนให้อย่างนี้
อืม
ครับ เขียนให้อย่างนี้ แต่ตัวนี้จะชัดมากตัวนี้
หนึ่งศูนย์วงกลมหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์วงกลม
ครับ ครับ อันนี้โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชัด
ไม่ใช่ศูนย์มาอีกโบ้ในจานวันนี้
ติดตาเลย ไม่น่าจะมา
ไหน
ไม่มาดีกว่า เออไม่
ผม
ศูนย์เหรอ
ไม่ถูกโฉลกกัน
อ๋อ
เออไม่ถูกโฉลก
เลขศูนย์ไม่เคยมีศูนย์บ่
ครับ ก็ไม่แน่อาจเออถ้าชุดนี้เนี่ย ยังไงต้องมาแน่นอนแล้วนะ
สามตัวนี่นะ
ก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ตัวไหนตัวหนึ่งถ้ามันไม่มาครบ แต่ตัวนี้นะชัดเจนเลยนะท่านก็วงเลย
ค่ะ
ครับ
เขียนปุ๊บท่านก็วงเลยวงวงให้วงให้ท่านก็ยื่นให้
ที่หลวงปู่ให้ในจานชอบแบบไหนอีกไหมเนี่ยมีชอบเพิ่มเติมไหมเนี่ย ก็ชอบสองอันนี้เลยเนาะ
ก็แค่นี้แหละครับ ท่านเขียนอย่างนี้ก็คือแค่นี้นอกจากจะ
ไม่ต้อง
อ่าโค้งสุดท้ายหรือท่านจะไปเขียนให้ใหม่ก็ยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้เพราะมันยังนาน
สี่หนึ่งห้าอ๋อ
ครับนั่นนะ
อันนี้เพิ่งจะออกเนาะฝันต่องวดประมาณนี้
ครับเพิ่งจะออกอ่าเพิ่งจะออก ก่อนที่ผมจะนิมิตเมื่อวานผมได้ทำสูตรคำนวณไว้ก่อนแล้ว ก็เลยมานิมิตเห็นอันนี้แหละครับ
ครับ
เห็นอันนี้ด้วย
อืม อยากดูหนังแล้วบัดนี้
ครับ อ่าอยากดูหนัง
หลวงปู่อยากดูหนังอ๋อ
อ่าอยากดูหนังนั่นแหละก็เลยบอกโอ้ยหลุงปู่ลูกเอาไอ้ไอ้ทานนี่ก็ต้องเตราเชิญเชิญไม่ใช่ว่าให้ถูกเยอะเลขนะ
จ้ะ
บอกเตราเชิญเจริญนะเตราเชิญเจริญถูกเยอะๆ
ถูกเยอะๆอืม
อ่าถูกเยอะๆถึงจะได้หนัง
ถึงจะได้จ้ะ
เพราะหนังมันแพงอันนี้หนังมันราคาหลายตังค์หลายแพง
จ้ะ
นะก็อันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกเอ่อคอยดูไอ้ต่อต่อไปท่านจะให้เปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนก็ยังอันนี้เราก็ไม่สามารถรู้
รอโค้งสุดท้ายเองเนาะจัน
ครับรออีกทีหนึ่งเพราะมันยังนานครับนาน
อันนี้ตรงงวดเลยเนาะนี่
ครับ อันนี้โอ้ได้เมื่อคืนเองเนี่ยได้มาเมื่อคืนสดสดร้อนร้อนๆครับ
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยครับ
แต่ก็ผมว่าคงจะไม่หนีเลข คงจะไม่หนีครับ อยู่แถวแถวๆนี้แหละอยู่แถวแถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้อาจจะมาล่างมาบน
หนึ่งนี่เป็นเจ็ดได้ไหมอาจารย์ปกติหลวงปู่
ได้ครับได้ได้ครับ ก็เหมือนหมดที่แล้วหกเป็นเก้าได้ไหม
โอ้
เออก็กระดกเลย อย่างดีไปได้หน่อยนึงครับ ซื้อลอตเตอรี่เยอะครับลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อเยอะมากเลย
โอ้เจ็ดแปดใบครับ
หกเจ็ด หกเจ็ดเพียบ
อ่ามีเก้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกศูนย์สามหกเจ็ดมีหมดครับมีมีตัวไหนมีหกมีเจ็ดไล่หมดเลย
เอาหมดเอาหมดเลย
ฝัน
ครับเก้า
ฝัน
อืม
หกเจ็ดก็มี
ฝันได้หกเจ็ดเนาะจันเนาะอาร์ตไปออกเก้าเจ็ดเจ็ด
อ่านั่นน่ะนี่มันไปกระโดด
ตอนนั้นฝันได้หกเจ็ด
เก้า
หกเจ็ดครับหกเจ็ดเขาก็บอกอยู่ที่นู่นเขาก็บอกว่าอาจารย์เออคนข้างบ้านเป็นครูมั้งตรงนั้นนะ
ครับ
หกกับ เก้าตัวเดียวกัน
เออเขาบอกอาจารย์ไอ้มันไม่กระดกไม่เป็นเก้าหรือไม่น่าจะเป็น <laughs> ไอ้เราก็ลันไปอีกเนาะเพราะหนึ่งคือสถานที่ใหม่เรายังจับจุดไม่ถูก
เนี่ย ค่ะ
ครับเป็นสถานที่ใหม่ถ้าถ้าตรงไหน เราจับจุดถูกแล้วเออเลข อย่างนี้ได้อย่างนี้เราจับจุดถูกทันทีเลย
แต่อาจารย์ก็ยังได้เนาะกลับหัว
ครับกลับหัวได้หน่อยหนึ่งค่าน้ำมัน
อื
ได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าว
ม
ได้เครื่องใหม่ด้วยเนาะ
เออเออ
โอ้นิดหน่อยของอาจารย์
ได้อ่านิดหน่อย นิดหน่อย
ของอาจารย์ค่ะ
เอ่องวดต่อไปนี่ก็น่าจะว่าไม่แน่นอนเรื่องงวดต่อไป คิดในใจแล้ว เงินส่วนหนึ่งเอาไว้แล้ว เอาไว้ทุ่มแล้ว
อ๋อ
โอ้ไว้ทุ่มแล้วอ๋อ
ทุ่มเลย นั่นนะถ้าหลวงปู่มาบอกอีกว่าเออตัวนี้อยู่แค่นั้นนะปุ๊บเลย
มีจะทุ่มไม่เลขหลวงปู่นี่อาจารย์ที่ว่าอยากได้หนังนี่
จ้ะ
ก็ทุ่มหลวงปู่ครับ
เพราะว่าไม่ทุ่มไม่ได้ได้ทุ่มน้อยไม่ได้หนัง
อ่าแต่ยังเดี๋ยวนี้ยังเพราะยังใหม่อยู่
ยัง
ถ้าท่านมาบอกว่าอยู่แล้วนะเลขนี้ จะ
อ่า
ทุ่มเลยเลย
ทุ่มเลย อ่าถ้ายังถ้าเลขเคลื่อนแล้วก็ยังยัง
จ้ะ
ก็เอาตัวใหม่ไป
นานไหมหลวงปู่จะเขียนให้แบบนี้
โอ้
ไม่ค่อยฟันเนาะไม่
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ
ก็นี่คือว่าเราใจจิตมันมาก่อนแล้ว จิตว่าจะมาแล้วจะมากระท่อมหลวงปู่นี่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าตั้งแต่เมื่อวานคุยกันแล้วคุยกันว่าจะมามากราบหลวงปู่นี่เนี่ยก็เลยนิมิตไปเมื่อคืนโอ้ดึกเดินเลยล่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยกันอยู่นั่นน่ะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยแถวเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็หลวงปู่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เออนี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่กระท่อมนี่นะ
อืม
ก็ท่านบอกโนเมอร์นะเออที่จองมือนั่งเด้อนะเออเนี่ยสตรอกเนี่ยสเตเกเวียลท่านบอกว่าเวียลเวียลหมายถึงทุ่งเนาะ
จ้ะ
ทุ่งครับ
เออทุ่งทุ่งเออนั่น
ทุ่ง
เขาอยากดูเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะเงียบโยมเนี่ยนะ
อยากดูหนัง
อ่าอยากดูหนังอะไรอยากดูหนัง ก็เลยแบบโอ้ลูกเอ้านะ <laughs> ต้องเตราเจริญเด้อ
ให้ถูกเยอะ
เออ อ่า ถูกเยอะๆท่านก็เลยฮะท่านเลยเขียนให้ตัวนี้
ๆอืม
อืมเขียนให้ตัวนี้เลย
ท่านจะเขียนตัวนี้ก่อน
อะดูรบ
อ่า เขียนตัวนี้เลย
เขียนหนึ่งก่อนแล้วกลม
เขียนขึ้น หนึ่งแต่หนึ่งนี่มันเป็นเจ็ดได้ก็เราก็ไม่สามารถรู้ได้
อ๋อ
มันเคยเป็นเหมือนกันอ่าเขียนได้
ครับ
แล้วก็มาเขียนตัวนี้ให้ เขียนให้ เขียนให้ท่านก็ยื่นให้อย่างนี้
อ๋อ ยื่น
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 ให้เลย
ให้เลย
อ่ายื่นให้อย่างนี้เลย ผมก็เลยรับเอาจับเอา
เขียนแล้วก็ยื่นให้เลย
ครับยื่นให้แล้วก็จับเอา
อืม
ครับนั่นนะ
แต่เลขหนึ่งอยู่ในอ่าวงกลมเนาะเป็นปริศนาอีกแล้วครับเนาะ
ก็ ก็ไม่รู้นะท่านวงให้อย่างนี้
ท่านเขียนเลขหนึ่งเสร็จแล้ววงกลม
ครับนั่นแหละวงกลมให้อย่างนี้วงกลม
อืม ตัวเด่นเด่นวิ่งหนึ่งแน่นอนเลยหลวงปู่เนี่ย
อ่าร้อยเปอร์เซ็นผมก็กะว่าอย่างนั้นนะ
ผมว่าท่านให้วอหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละวงกลม
อ่า อืมถ้าไม่บนก็ล่างอะต้องมาแน่นอน
มาแน่นอนนะครับหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
กะว่าในใจนะที่ได้ชอบนะ
ครับ
เพราะหนึ่งคือมันอยู่ในนั้นด้วยนั่นนะถึงมั่นใจเนี่ยมั่นใจ ครับมั่นใจครับนั่นนะก็มีแค่นี้แหละครับมีแค่นี้ก็รอโค้งสุดท้ายอีกทีนึงว่าท่านจะมาเปลี่ยนไหมเลขครับจะ
ประมาณนี้ FC เลยกัน
ว่า
เปลี่ยนไหม
อืม
เลขยังอยู่ไหมเนาะ
ครับอ่านั่นนะก็ยังตามว่าต้องเอาละหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ
เลขยังอยู่ไหมเอา ครับ
ลอตเตอรี่ไว้ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละครับ ผมก็ซื้ออย่างนั้นนะ
อืม
ครับสนับสนุน
ซื้อจนหลายใบ
จ้ะ
ครับ บางทีเราได้ลุ้นเยอะลุ้นหลาย
FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เลขอาจารย์สมจิตลงไปลงปูไปเข้าฝันเขียนเลขให้นะครับ มาแล้วนะครับก็เลขเออเหมือนที่ที่เห็นนะครับหนึ่งแล้วก็วงกลมเป็นเลขศูนย์วงกลมข้างนอกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็สี่หนึ่งห้านะครับเลขชัดมากก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังๆนะครับ ขอบคุณครับอ่าสวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อคอยรวยๆนะครับหลวงปู่อยากดูหนังอ่ะขอให้ได้ถูกอีกเยอะจะได้เอาหนังมาใช้หลวงปู่ดูนะครับอ่ะสาธุสาธุครับผม